ในปฏิจจสมุปบาทอาการ20กล่าวไว้ว่า เหตุในปัจจุบันห้าย่อมเกิดขึ้นร่วมกันเสมอ นั่นคือ ตัณหา อุปาทาน ภพ อวิชชา และสังขาร ซึ่งสังขารนั้นก็คือเจตนาเจตสิกนี้ ดังนั้นเจตนาเจตสิกนี้คือจงใจขวนขวายแสวงหาในตัณหาสามนั่นเอง คือจงใจขวนขวายหาแสวงหา กามตัณหา ภวตัณหา และวิภวตัณหา อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเอง จึงเกิดภพสามตามมาคือ กามภพ รูปภพ และอรูปภพ ทำให้ต้องไปเสวยวิบากกรรมยังภพใดภพหนึ่งในสามภพนี้ในกาลข้างหน้าหรือในอนาคตนั่นเอง